สวัสดีจ้าชาวลัคนาราศีสิงห์ในเดือนพฤศจิกายน เดือนนี้ดาวอาทิตย์ดาวประจำตัวของชาวสิงห์จรอยู่ในเรือนศุกร์ภพสหัชชะ ดาวเป็นเรือนคู่สมพลนะระหว่างศุกร์กับอาทิตย์ ส่งผลดีให้สิงห์ในเรื่องของการงานเรื่องของตำแหน่งหน้าที่ สิงห์อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงานในเรื่องของการเงินนะ เช่นเปลี่ยนงานแล้วได้เงินเพิ่มหรือมีการเดินทางที่เกี่ยวข้องกับการงาน แล้วการเดินทางไปครั้งนี้ ต้องบอกว่าสิงห์มีโอกาสที่จะได้จับเงินก้อนใหญ่ เพราะศุกร์เจ้าเรือนที่ชาวสิงห์ไปสถิตอยู่ มากุมอยู่กับดาวพุธซึ่งเป็นเจ้าเรือนการเงิน พุธจรเป็นทั้งเกษตรและเป็นอุดและพุธก็เดินหน้าแล้ว เพราะฉะนั้นสิงห์มีโอกาสดีๆในเรื่องของการเงินการทองนะ มีเวลาให้4วันนะสิงห์ทันไม่เอ่ยก่อนที่พุธจะย้าย แต่จริงๆสิงห์ดีมาตั้งแต่เดือนที่แล้วแล้วนะ เพราะฉะนั้น สิงห์หนุ่มสิงห์สาวทั้งหลายนะ โดยเฉพาะสิงห์ที่ทำงานเกี่ยวกับงานออนไลน์ หรืองานที่เกี่ยวข้องกับนายหน้าตัวแทน งานที่ต้องเกี่ยวข้องกับคนหมู่มาก อันนี้เป็นโอกาสดี แต่อย่างไรก็แล้วแต่สิงห์ยังต้องระวังในเรื่องของคำพูดคำจาอยู่บ้างนะเพราะพุธของชาวสิงห์เนี่ยไปเล็งอยู่กับอังคาร ซึ่งอังคารเป็นเจ้าเรือนสุภะแต่มาจรอยู่ในภพมรณะ เพราะฉะนั้นในเรื่องของคำพูดคำจา ถ้าสิงห์โมโหแล้วพูด ต้องบอกว่าช้อยเก็บฉากไม่ต้องแปลเนาะ เพราะอังคารมรณะ อังคารมรณะเนี่ยทำให้สิงห์หมดความกระตือรือร้นไปพอสมควรเหมือนกันนะบางทีสิงห์อาจจะ drop ลงไปบ้าง เพราะฉะนั้นปลุกตัวเองขึ้นมาหน่อยนะ แล้วอังคารก็เดินถอยหลังด้วย เพราะฉะนั้นทำให้ชาวสิงห์บางที การมีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่ แล้วอังคารเป็นเจ้าภพพันธุ บางทีทำให้ เรียกว่าในเรื่องของการงานในเรื่องของภาระหน้าที่อาจจะทำให้สิงห์ drop ลงไปบ้าง แล้วก็มีเกณฑ์ในเรื่องของความยุ่งยากที่เกี่ยวกับการซ่อมบ้านซ่อมรถนะ เพราะพันธุมรณะ หรืออาจจะมีการเดินทางไกลเรียกว่าเปลี่ยนแปลงย้ายในเรื่องของที่อยู่เลยก็ได้ ในเรื่องของสุขภาพผู้หลักผู้ใหญ่เป็นเรื่องที่สิงห์ต้อง ดูแลพอสมควรในเรื่องของความสัมพันธ์กับผู้หลักผู้ใหญ่ เป็นเรื่องที่สิงห์ต้องใจเย็นแล้วก็ใช้เหตุผลนะ ในเรื่องของการงานการเงิน ดาวศุกร์เจ้าเรือนการงาน จรอยู่ในภพกระดุมพระก็ต้องบอกว่าเป็นช่วงที่ชาวสิงห์เมคมันนี่นะ หาเงินได้ง่าย ได้เงินเยอะ ได้เงินเป็นกอบเป็นกำ แต่ในเรื่องของค่าใช้จ่ายก็ต้องบอกว่ามันเยอะด้วย เพราะฉะนั้นเดือนนี้สิงห์อาจจะต้องรอบคอบในเรื่องของการเงินการทองมากหน่อย โดยเฉพาะเสียเงินเกี่ยวกับเรื่องความเจ็บป่วยเรื่องสุขภาพนะ แต่ว่าดาวการเงินของชาวสิงห์ยังจรเป็นทั้งเกษตรและเป็นทั้งอุด ทำให้สิงห์สามารถที่จะยังจัดการปัญหาแล้วก็ผ่านมันไปได้ ในเรื่องของคู่ครองความรัก ถ้าศุกร์หมายถึงความรักแล้วศุกร์ลอยอยู่ในภพอ้อมแขนนะภพกระดุมพระนี่เรียกว่าเป็นภพอ้อมแขนของเรา ความรักมีเข้ามาให้สิงห์ได้เลือก ค่อนข้างมากนะ แล้วก็เป็นช่วงที่สิงห์เองก็มีเสน่ห์ เพราะศุกร์ร่วมพุธแล้วก็มีอังคารมะเร็งนะ เขาเป็นดาวคู่มิตรกัน เป็นดาวคู่ ศุกร์กับพุธเป็นดาวคู่ธาตุน้ำนะ ทำให้สิงห์มีโอกาสดีๆหลายเรื่องนะ ทั้งเรื่องการเงินเรื่องของความรัก แล้วราหูเจ้าเรือนปัตตนิจรอยู่เป็นนิจในภพการงาน ดาวเป็นนิจ เพราะฉะนั้นคู่ครองของชาวสิงห์ก็ เรียกว่าใช้เงินเก่ง แต่ก็หาเงินเก่งด้วย แล้วช่วงนี้เขาก็อาจจะเรียกว่าเจ้าชู้ไม่เบาเหมือนกันเนาะ ในเรื่องสุขภาพ ชาวสิงห์ต้องระวังสุขภาพของตัวเองหน่อยนะ เพราะว่ามีเกตอยู่ในภพอริ แล้วก็อังคารในภพมรณะทำมุมใส่ลักษณ์ของชาวสิงห์ เวลาที่สิงห์เจ็บไข้ไม่สบายตอนนี้โรคมันค่อนข้างอาจจะวินิจฉัยโรคยากรักษายากนะ ความเครียดความวิตกกังวลทำให้ สิงห์ค่อนข้างจะทำให้เจ็บป่วยอะนะ บางทีเราเครียดมากจิตตกมากวิตกกังวลมาก มันก็ทำให้สุขภาพกายเราย่ำแย่ตามไปด้วย เรื่องของผ่าตัดเรื่องของอุบัติเหตุเป็นเรื่องที่สิงห์ยังต้องรอบคอบระมัดระวังนะ วันที่ 4 พฤศจิกา ดาวพุธนะไม่ใช่ดาวอังคาร ดาวพุธเจ้าเรือนการเงินและเจ้าเรือนลาภะย้ายเข้าราศีตุลสลับเรือนเกษตรอยู่กับศุกร์นะ ก็เรียกว่าในเรื่องของการเงินของสิงห์เนี่ยยังไม่มีอะไรเสียหาย เพราะดาวสลับเรือนเกษตร สิงห์อาจจะต้องหมุนเงินมากหน่อยมีการยักย้ายถ่ายเทหน่อยนะ หรือว่ามีการที่จะต้อง เดินทางเกี่ยวติดต่อเกี่ยวกับเรื่องการเงินการทองการงานนะ แต่ว่าสิ่งที่เอาเงินไปลงทุนนะกับงานเนี่ยอาจจะต้องมีการหมุนเงินบ้าง แต่ยังไงก็แล้วแต่ยังผ่านไปได้ ทีนี้ระวังพุธกับราหูเนี่ยเขาเป็นคู่หมากัดนะ สิงห์ก็ต้อง ตั้งสตินิดนึง เพราะบางทีช่วงนี้อาจจะมีการงับหูกับคู่ครองกับหุ้นส่วนได้นะ เถียงกันเรื่องเงินเงินทองทองนี่แหละ แล้วก็จะลงทุนจะอะไรต้องรอบคอบนะ เพราะเสาเจ้าเรือนอริจรอยู่ในภพปุตตะนะ รวมถึงจะเริ่มต้นจะทำอะไรใหม่ๆ อาจจะต้อง ระมัดระวังดูแลนิดนึงเนาะ วันที่ 14 พฤศจิกา ดาวพฤหัส ดาวเจ้าเรือนปุตตะ และดาวเจ้าเรือนมรณะ จรเข้าราศีมังกรภพอริดาวเป็นนิจนะ สิ่งที่คุณเจ็บป่วยไม่สบายอยู่ตอนแรกมันก็อาจจะไม่เท่าไหร่นะ แต่ตอนนี้ความเจ็บไข้ไม่สบายของคุณมันจะเริ่มเป็นปัญหามากขึ้นนะ แล้วก็มันกระทบแล้วล่ะ มันกระทบกับการใช้ชีวิตของสิงห์แล้ว แล้วดาวหมอเองซึ่งเป็นดาวพฤหัสก็เป็นนิจด้วยเพราะฉะนั้นดาวหมอก็อ่อนแรงนะดาวอังคารก็ไปจรอยู่ในภพมรณะ ถ้าสิงห์เป็นโรคอะไรที่มันค่อนข้างหนักๆนิดนึงเนี่ยยังไงแนะนำให้มีการ double check หรือหาหมอที่เรียกว่า second opinion นะในกรณีเฉพาะที่เป็นโรคหนักๆนะไม่ใช่พอเป็นไข้ธรรมดานิดหน่อยก็ต้อง second opinion อย่างนั้นก็เยอะไปนิดนึงเนาะถ้ามันเป็นโรคหนักๆโรคแรงๆร้ายๆนะยังไงก็อาจจะต้องหาหมอ ครั้งที่2ครั้งที่3หน่อยเพื่อความแน่ใจเนาะ รวมถึงในเรื่องของบุตรหลานบริวารนะก็อาจจะอยู่ในช่วงที่เขาดื้อเป็นพิเศษอาจจะคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องนะใครที่มีลูกน้องก็ปวดหัวนิดนึงเดี๋ยวเข้าเดี๋ยวออกนะเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็สิงห์อาจจะต้องปวดหัวสักเล็กน้อยเนาะ วันที่ 16 พฤศจิกาดาวอาทิตย์ดาวประจำตัวของชาวสิงห์จรเข้าภพพันธุ จริงๆเนี่ยตนุพันธุค่อนข้างดีนะแต่ว่าอาทิตย์มันไปอยู่ในเรือนอังคารซะมันเป็นเรือนคู่ศัตรูเพราะฉะนั้น ทำอะไรก็อาจจะมีปัญหามีอุปสรรคเข้ามาบ้างนะแล้วอังคารเจ้าเรือนเองเขาไปจรอยู่ในภพมรณะเขาไปแจ้งผลมรณะเพราะฉะนั้นถ้าพันธุแปลว่าเรื่องบ้านเรื่องรถนะก็อาจจะต้องมีการซ่อมบ้านซ่อมรถ อาจจะมีการเรียกว่าจากที่อยู่เปลี่ยนแปลงในเรื่องของที่อยู่นะแล้วก็ระวังในเรื่องสุขภาพของผู้ใหญ่ด้วยถ้าพันธุแปลว่าการก่อร่างสร้างฐานะ ตอนนี้สิงห์ต้องบอกว่า หนักๆนิดนึงนะหนักๆนิดนึงในการที่คุณจะ เริ่มต้นหรือว่าที่จะทำอะไรในเรื่องของกิจการงานนะเพราะตอนนี้มันอยู่ในเรือนคู่ศัตรูแล้วอาทิตย์เองก็ไปเล็งกับราหูคู่ศัตรูเข้าให้อีกเพราะฉะนั้นช่วงตั้งแต่วันที่16ไปเนี่ยชาวสิงห์คุณอาจจะรู้สึกหน่อยรู้สึกหนักๆมากหน่อยนะเหนื่อยกายเหนื่อยใจนะแต่ว่าเป็นเรื่องที่ชาวสิงห์ต้องสู้เพราะฉะนั้นก็ตั้งสติเนาะ วันที่18พฤศจิกาดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนสหัชชะและดาวเจ้าเรือนการงานของชาวสิงห์นะจรเข้าภพ สหัชชะราศีตุลดาวเป็นเกษตรนะเพราะฉะนั้นตอนนี้เรียกว่าโอกาสมาแล้วถ้าชาวสิงห์ที่คุณอยากจะรีเซ็ตชีวิตตัวเองใหม่นะอยากจะเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆอยากจะเปลี่ยนแปลงอะไรให้เริ่มในตอนนี้เลยนะเพราะศุกร์เจ้าเรือนสหัชชะเขาเป็นเกษตรแล้วศุกร์เจ้าเรือนการงานก็ได้เป็นเกษตรด้วยแต่ว่าสิงห์อาจจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงนะเปลี่ยนแปลงแล้วดีเปลี่ยนแปลงแล้วมันทำให้สิงห์มีความมั่นคงมีความเข้มแข็งแข็งแรงขึ้นในเรื่องของการงานนะ อาจจะต้องมีการเปลี่ยนคู่ครองไม่ใช่เปลี่ยนคู่ครองเปลี่ยนหุ้นส่วนในเรื่องของการงานอย่าเพิ่งไปเปลี่ยนคู่เนาะเอาเปลี่ยนหุ้นส่วนหรือเปลี่ยนงานเปลี่ยนนายจ้างเปลี่ยนหัวหน้างานอะไรก็ว่ากันไปเนาะแต่ว่า เปลี่ยนแล้วมันทำให้คุณดีขึ้นแต่อย่างไรก็แล้วแต่นะตอนนี้ถ้าศุกร์มันหมายถึงในเรื่องของความรักมันมีทั้งราหูมีทั้งศุกร์มีทั้งพุธนะมาอยู่เรียกว่าดาวอยู่ในเรือนศุกร์เหมือนกันเพราะฉะนั้นในเรื่องของความรักความใคร่ความเสน่หาความพอใจ สิงห์ต้อง อย่าทุ่มมากนะอย่าทุ่มจนสุดตัวสุดใจมากนักเพราะว่าราหูกับพุธเขายังเป็นดาวคู่ที่เรายังไว้วางใจอะไรเขาไม่ได้มากนัก วันที่ 24 พฤศจิกาเกตจรมาอยู่ในเรือนภพปุตตะนะเกตมาอยู่กับเสาเพราะฉะนั้นช่วงนี้สิงห์อาจจะมีความเครียดมากขึ้นวิตกกังวลในเรื่องของความรักถ้าปุตตะหมายถึงความรักนะก็วิตกกังวลเคร่งเครียดในเรื่องของความรัก กลัว ถ้าปุตตะหมายถึงการเริ่มต้นใหม่ๆตอนนี้ก็ต้องบอกว่าในการเริ่มต้นต้องระมัดระวังรอบคอบเพราะเจ้าเรือนเขาไปอยู่ในภพอริมันอาจจะยากนิดนึงแต่ถามว่าเริ่มได้ไหมจริงๆเริ่มได้นะเพราะพฤหัสกับเสาร์เขาสลับเรือนเกษตรกันอยู่ระหว่างอริปุตตะปุตตะอริในการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆก็แล้วแต่มันมีปัญหามันมีอุปสรรคอยู่บ้างพอสมควรแต่ดาวเจ้าเรือนอริเขาไปเป็นนิจเขาก็อ่อนแรงเพราะฉะนั้นเป็นช่วงที่ สิงห์ทำได้เพียงแต่มันอาจจะเหน็ดเหนื่อยนิดนึงเครียดนิดนึงนะแต่ว่าในเรื่องดีๆก็คือเกตและเสามันเป็นทำให้ คุณจะมีความอดทนมากขึ้นมีลูกฮึดมีลูกอึดเพราะฉะนั้นสิงห์ใช้จังหวะนี้ใช้ด้านดีๆของดาวคู่เกตและเสาทำให้ตัวคุณผ่านพ้นปัญหาไปได้เอาชนะปัญหาเอาชนะอุปสรรคเริ่มต้นชีวิตตัวเองใหม่รีเซ็ตตัวเองใหม่ในช่วงนี้นะ วันที่ 25 พฤศจิกา ดาวพุธดาวเจ้าเรือนการเงินและเจ้าเรือนลาภะจรเข้าราศีพิจิกภพพันธุ จริงๆแล้วเนี่ย ต้องบอกว่ากระดุมพระพันธุเนี่ยมันดีนะมันทำให้สิงห์เนี่ย เรียกว่า มีประสบความสำเร็จในเรื่องของการเงินการทองนะมีโชคลาภที่เกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับรถแล้วดาวพุธกับดาวอาทิตย์เขาเป็นดาวคู่เสริมส่งเพียงแต่ตอนนี้ทั้งการเงินแล้วก็ตัวของชาวสิงห์เองมาอยู่ในเรือนคู่ศัตรูเพราะฉะนั้นในเรื่องของการเงินการทองมันอาจจะ เรียกว่ามีปัญหาอุปสรรคเข้ามาบ้างไม่ได้สบายนักเพราะเราไปอยู่ในเรือนบ้านที่เขาไม่ชอบหน้าเราอะเนาะแล้วอังคารเจ้าเรือนเขาไปแจ้งผลมรณะอยู่เพราะฉะนั้น ในเรื่องของ การเงินการทองช่วงนี้สิงห์อาจจะมีค่าใช้จ่ายมากหน่อยก็ต้องบริหารจัดการเรื่องของการเงินการทองให้ดีนะแล้วก็ระวังในเรื่องมีโอกาสที่คุณจะมีคดีความฟ้องร้องเกี่ยวกับเรื่องของการงานเกี่ยวกับเรื่องการเงินนะกับหุ้นส่วนกับคู่ครองอะไรก็แล้วแต่นะเพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังแล้วก็มฤตยูก็เล็งศุกร์อยู่ด้วยนะศุกร์ก็หมายถึงทั้งการเงินทั้งความรักเพราะฉะนั้นก็ บริหารจัดการให้ดีแล้วก็อยากให้สิงห์ใจร่มๆเนาะ นี่คือภาพรวมของลัคนาราศีสิงห์ในเดือนพฤศจิกายนขอให้ชาวสิงห์มีความสุขมากๆในเดือนนี้มีกำลังกายกำลังใจที่เข้มแข็งเนาะขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการแชร์ขอบคุณมากๆขอบคุณด้วยหัวใจกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีจ้า